สวัสดีครับผมวัฒคุณนะครับก็คลิปนี้จะเป็นแนวทางในการผ่านด่าน Event Who is Real กันนะด่านนี้เป็นด่าน WR1 นะครับ ด่านตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคือทางเข้าฐานเรามี2ทางคือซ้ายล่างกับขวาบน ทางที่ศัตรูออกก็มี2ทางเช่นกันคือซ้ายบนกับขวาล่าง แต่ศัตรูเนี่ยมันจะเดินผ่านตรงกลางอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งแนวกันตรงกลางก็เพียงพอละ แล้วศัตรูในด่านนี้เนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกมันยังไงเหมือนกันแต่ตัวแรกเนี่ยผมเรียกว่ามันเป็นหนูแล้วกันนะครับเพราะว่าหน้าตามก็คล้ายๆหนูอยู่ แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเลย แต่เอาง่ายๆว่าด่านนี้มอนมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับมีแค่ไอ้เจ้าตัวหนูเนี่ยที่มันจะวิ่งเร็วหน่อยอีกตัวหนึ่งก็จะเดินช้าๆแต่ว่าทั้ง2ตัวนี้เป็นตัวที่ ไม่ได้อึดอะไรนะครับค่อนข้างบางเลยทีเดียว นะ แล้วก็นี่เป็นตัวที่ผมใช้นะครับหลักๆก็เอา damage อย่าง sniper สัก2ตัวอะไรเงี้ยผมว่าก็เพียงพอละ อีกตัวหนึ่งก็แค่ยืนชนไม่ให้มอนหลุดเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอะไรก็ได้นะตามนี้นะครับไปลุยดีกว่า ตามมันไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วนะ อัพตัวมาทำ damage ก็โอเคแล้ว
総員、出発前に装備品のチェックを。
ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยวางไว้ตรงนี้ศัตรูมันจะเดินผ่านตรงนี้หมดเลยนะครับ ที่เหลือผมก็แค่เอา sniper เนี่ยตัวหนึ่งหันบนตัวหนึ่งหันลงล่างนะครับ
聞いてるよ。
แบบนี้ คือถ้าเป็นแบบนี้ snipe เราทั้ง2ตัวเราจะสามารถยิงมอนตรงซ้ายกับขวาตรงนี้ได้นะ แต่ว่าระหว่างทางมันก็จะยิงมอนที่มันเดินผ่านระยะตัวเองไปด้วยนั่นเอง
狙っ
ก็สบายๆครับด่านนี้ไม่มีอะไรนะก็นั่งดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ <laughs> เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่มันเหมือนหนูเนี่ยมันวิ่งเร็วหน่อยนะครับ เลยแบบเอา damage มาช่วยกันยิงแค่นั้นเอง
手加減はしませんよ。
มันจะได้ ไม่มากองกันเยอะเกินไปนะ
ここにいたのね。
貫く。
ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับ แบบเรื่อยๆเลย เรื่อยจัดๆ
手加減はしませんよ。
เอาจริงนี่คือศัตรูแทบไม่ได้มาประชิดตัวแฟงเลยด้วยซ้ำนะ โดนสไนเรายิงทิ้งกันหมด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าใช้อะไรก็ได้แหละครับตอนนี้ ขอแค่แบบสไนสัก2ตัวก็เหลือๆแล้วอีกตัวนึงก็แค่เอามากันมอนหลุดเฉยๆแค่นั้นเอง
私に続け。
手加減はしませんよ。
貫く。
絶対許しません。
นี่ครับเรียบร้อยนะสำหรับด่าน WR1 นะครับสบายๆไม่มีอะไรยุ่งยากนะ
作戦目標
ด่าน
予定通り完遂しました。
ง่ายๆนะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละเจอกันคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย